เช้าตรู่ของวันที่ 12 ตุลาคม บริเวณกำแพงมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และศิลปากร มีภาพการ์ตูนล้อเลียนผู้นำรัฐบาลติดอยู่เต็มไปหมด ช่วงสายการจราจรติดขัด เพราะนักเรียนนิสิตนักศึกษาจากหลายสิบสถาบัน ไม่เว้นแม้แต่โรงเรียนบุตรข้าราชการกองทัพบก ต่างพากันมุ่งหน้าสู่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ที่โรงเรียนก็มีกระแสหรือว่าจะไปที่ธรรมศาสตร์กัน ความเป็นห่วงนักเรียนหรือว่าไม่เห็นด้วยกับนักเรียน หรือว่าเกี่ยวกับ รัฐบาลหรือเปล่าก็ไม่ทราบดังนั้น ก็พยายามห้ามปรามใช้เสียงตะโกนนะเสียงตะโกนจนห้ามไม่อยู่อาจารย์ก็โมโหเลยก็ ครูใหญ่ก็ชกกับเด็กนักเรียน นักเรียนที่อยู่ข้างผมก็โดนชกไปหนึ่งคน แต่ระหว่างทางเดินก็จะมี อาจารย์ซึ่งเป็นผู้ช่วยครูใหญ่ ก็พยายามมาถ่ายรูปนักเรียน นะในความกลัวนักเรียนว่าถ่ายรูปจะปรากฏรูปถ่ายก็กลัวจะโดนลงโทษกัน ก็หนีกันก็วิ่งไปวิ่งมาระหว่างช่วงถนนราชดำเนินนะครับจนไปถึงธรรมศาสตร์นะครับ
ตอนเดินไปก็ยังเห็น พวกสันติราษฎร์ซึ่งเมื่อก่อนก็เจอกันต้องตี ไปศาลศิลป์เจอกันก็ต้องตีกัน ไปก็เจอกันทั้งนั้นแหละไม่เห็นมีใครจะตีกันเพราะทุกคนก็เดินไป เพื่อธรรมศาสตร์
ทางศิริราชก็ส่งนักศึกษาแพทย์มา ช่วยปฐมพยาบาลช่วยอะไรเงี้ย เพราะว่าเรากันทั้งวันทั้งคืน
ในท่ามกลางผู้ชุมนุมราวแสนเศษ เวลาเที่ยงตรง นายสมบัติธำรงธัญวงศ์ เลขาธิการศูนย์กลางนิสิตนักศึกษา ประกาศแถลงการจากศูนย์ ให้รัฐบาลปล่อยผู้ต้องหาทั้ง 13 คนภายใน 24 ชั่วโมง นับตั้งแต่เวลาเที่ยงของวันที่ 12 จนถึงเที่ยงของรุ่งขึ้น หากไม่มีคำตอบที่น่าพอใจจากรัฐบาล จะใช้มาตรการขั้นเด็ดขาด บุญชัย วสุนธรา เมื่อ 40 ปีก่อน เป็นเด็กนักเรียนชั้นม.5 จากโรงเรียนเบญจมราชรังสฤษฎิ์ เขาแอบหนีบิดามาร่วมชุมนุมเพียงลำพังด้วยวัยเพียง 15 ปี
คือเราเป็นคนคล้ายๆว่าถ้าพูดแบบบ้านๆคือสอดรู้สอดเห็นอะอยากรู้อยากเห็น แล้วเราก็เป็นคนที่ เรียกว่า เราก็ไม่ชอบการข่มเหงรังแก กับใครก็แล้วแต่นะแต่เราต้องรู้ความจริงก่อนไงว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่ความจริงเราหาไม่ได้ไงเพราะก็ปิดบังเราก็ต้องเข้าไปรู้ดิว่ามันเกิดอะไรขึ้น
แม้เวลาจะผ่านไปหลายปี แต่ความประทับใจในบรรยากาศของการชุมนุมครั้งนั้น ยังไม่เลือนหายไปจากความทรงจำ
การอภิปรายช่วงที่เผ็ดร้อนมากๆเนี่ยจะเป็นช่วงกลางวันพวกนักศึกษา ที่ไปนั่งมันก็ร้อนมากเลยสนามบอลร้อนมาก เขาก็จะใช้เรื่องที่แบบน่าสนใจมากเลยนะ
โอ้โหมันจริงๆรู้แต่ละคนละคนพูด <laughs> คือมันเห็นภาพไปเลยไงบรรยากาศรู้สึกโอ้โหมันโอ้โหกูไม่รู้เรื่องเลยนี่มันมาพูดจริงอย่างนั้นเลยนะสนอมมันเลวยังไงมันเป็นยังไง แต่ตอนนั้นนะการที่จะเข้าใจแล้วเล้าอารมณ์ได้มันมีรูปธรรมเกิดขึ้นในสังคมด้วยนะ อย่างเช่นกรณีทุ่งใหญ่นเรศวร กรณีฆ่าคนนู้นฆ่าคนนี้อะไรเงี้ยมันมีมาสังคมมันเป็นอย่างนั้นแล้วทำให้เราเห็นพอเหยียบรูปธรรมนี้มาปลดปุ๊บมันปลดล็อกไปเนี่ยมาจากเนี่ยสาเหตุ คนก็จะรู้สึกเฮ้ย ไอ้หมอนี่มันเลวจริง
และการเสมอภาคระหว่าง ชนชั้น ซึ่งเรา เชื้อสายจีนเหมือนกันคนเกิดมาเมืองไทยเหมือนกัน มีบัตรประชาชนมีอะไร ก็เปรียบเทียบกัน ว่านั่งฟังก็ มันก็จริงอย่างที่เขาพูดแหละ
ประเด็นก็คือต้องการไล่ ต้องการให้หยุด การปกครองโดยไม่มีการเลือกตั้งมาจากระบบทหารสืบทอดอำนาจทำนองนั้นนะครับ
แล้วที่สำคัญคือเรื่องสิทธิ ไม่ได้มีการเลือกตั้งไม่มีรัฐธรรมนูญเนี่ยอันนี้มันฮอตมากนะมันโดนใจคนอ่ะ ไม่มีรัฐธรรมนูญมาตั้งหลายปี
ผมอยากจะบอกว่า นักเรียนระดับมัธยมซึ่งไม่เคยเข้าใจการเมืองเลย เริ่ม เข้าใจว่าอะไรคือเหตุผลที่ต้องลุกขึ้นมาต่อสู้ ลุกขึ้นมาคัดค้าน
บางเรื่องก็เคยรับรู้ แต่ก็ในการอภิปรายก็เป็นเรื่องรายละเอียดมากขึ้นก็เหมือนกับ เราไปนั่งเรียน การเมือง ครั้งใหญ่ในมหาวิทยาลัยโดยที่เราเป็นนักเรียนอยู่
ก็จะพูดไม่จบนะแล้วก็พูดว่าจะมีอะไรข้างหน้าเนี่ยนะมันชวนให้เรา เดี๋ยวจะเพิ่งกลับ เดี๋ยวมันต้องสนุกแน่เดี๋ยวมันต้องสนุกแน่เดี๋ยวมันต้องมีอะไรเกิดขึ้นแน่ หรือทำนองเหมือนกับว่าเฮ้ยอยู่นะถ้าไม่อยู่เดี๋ยวพวกเราตายหมดนะ จะเพิ่งไปไหนจะเพิ่งไปไหนถ้าอยู่กันเยอะๆยังไม่เป็นไรหรอก
แล้วเขาผูกโยงเรื่องราวไว้ตลอด ให้เรารับรู้ไม่ได้ซ้ำไปซ้ำมา มีการแจ้งความเคลื่อนไหวความคืบหน้าของการเจรจาต่อรองตลอดเวลา มันเตรียมจะเล่นงานเรายังไงอะไรเงี้ย เขาบอกตลอดไง พอเขาบอกแบบนี้คนฟังก็รู้สึกเหมือนกับโอ้โหมันก็ได้รับการปลุกเร้าตลอด
พอเพลงเขาขึ้นวงดนตรีกัน เขาขึ้นเพลงแบบพักเวทีผมขึ้นไปเต้นบนถังน้ำแข็ง แล้วทุกคนก็แบบenjoy กันเวลาพัก แล้วตอนหลังผมก็มีโอกาสได้ขึ้นบ้าง ตอนนั้นโฆษกแบบพิธีกรขำๆข้ามเวลาแต่เขาต้องสอนก่อนนะ ว่าควรจะโจ๊กยังไงสอนอย่าให้ทะลึ่ง ให้ใช้คำพูดที่ดี ให้เกี่ยวกับ เผด็จการเกี่ยวกับการเอาเปรียบเรียนแบบ จอมพลนู้นจอมพลนี้อะไรเนี่ย
แต่พอกลางคืนเนี่ยก็จะมีสนุกสนาน มีเล่นตลกแต่เป็นตลกล้อการเมือง แล้วก็มีเพลงให้เต้นมีรีแลกซ์ตอนกลางคืน แต่รันเนี่ยรัน 24 ชั่วโมงไม่มีการหยุด
ราวทุ่มตรงมีผู้ประกันตัวผู้ต้องหาทั้ง 13 คน แต่ศูนย์มีมติไม่รับการประกัน ด้วยเหตุผลว่ารัฐบาลบ่ายเบี่ยงเจตนารมณ์เพื่อบิดเบือนเป้าหมาย และยืนยันข้อเรียกร้องเดิม 13 ผู้ต้องหาจึงไม่ยอมเซ็นรับการประกันตัว ไม่ยอมออกจากคุก และจะไม่ทำอะไรจนกว่าได้รับคำสั่งจากศูนย์โดยตรง
ตรงนี้ใช่ไหมครับครับเริ่มตั้งแต่ตรงนี้นะฮะ
ราวเที่ยงคืน
เราจะมา
กองบัญชาการของศูนย์กลางนิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทย ประชุมวางแผนเตรียมการเดินและเคลื่อนขบวน
หาเวลาหน่อยเพราะว่าตรงนี้มันมีเจ้าหน้าที่ของเราใช่แล้วขบวนเรายาวระมัดระวังตัวด้วยนะไป
เช้าตรู่ของวันเสาร์ที่ 13 ตุลาคม บริเวณสนามฟุตบอลของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ผู้ชุมนุมร่วมกันสวดมนต์กล่าวปฏิญาณตน แล้วร้องเพลง
ก็ใช้เพลงนี่แหละทำให้ฮึกเหิมให้มีกำลังใจว่าทำในสิ่งที่ถูกต้องแล้ว
ตอนนั้นเอกภาพของนักศึกษาเนี่ยเหนียวแน่นมากเพราะว่าทุกคนมีเป้าหมายเดียว ว่าอยากเปลี่ยนแปลง บ้านเมืองอยากล้มรัฐบาลทั้งที่เราก็ไม่รู้ว่าเราจะล้มรัฐบาลไปทำไมตอนเป็นเด็กเราก็จะมีความคิดอ่านในด้านเดียวเรามีทัศนคติด้านเดียวเราคิดว่าไอ้ด้านนี้แหละถ้ามันเปลี่ยนแปลงแล้วมันดีขึ้นแน่
เวลา 9:30 น.คณะกรรมการบริหารศูนย์ประชุมแบ่งกรรมการเป็น 3 ชุด ชุดที่ 1 ทำหน้าที่เจรจากับรัฐบาลครั้งสุดท้าย ชุดที่ 2 ขอพระบรมราชานุญาตเข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อกราบบังคมทูลข้อตกลง ที่เสนอต่อรัฐบาล และขอพระราชทานคำปรึกษา ก่อนที่จะนำผลการเจรจาแจ้งให้ประชาชนทราบ ชุดที่ 3 ทำหน้าที่ควบคุมขบวน จัดรูปขบวน และยึดอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย เวลา 11 นาฬิกา ตัวแทนศูนย์เข้าพบจอมพลประภาสจารุเสถียรที่สวนรื่นฤดี
รัฐบาล ได้เตรียมสัญญาที่พวกคุณต้องการเอาไว้แล้ว
ซึ่งได้เตรียมร่างสัญญาไว้แล้ว ผลการตกลงกันทั้งสองฝ่ายคือ จะปล่อยผู้ต้องหาทั้ง 13 คนโดยไม่มีเงื่อนไข และศูนย์ต้องทำให้ฝูงชนสลายตัวโดยเร็วที่สุด สำหรับรัฐธรรมนูญนั้น รัฐบาลจะร่างให้เสร็จก่อนเดือนตุลาคมปี 2517 ระหว่างการเจรจา เจ้าหน้าที่ตำรวจปล่อยผู้ต้องหาทั้ง 13 คน แต่ผู้ต้องหา 12 คนไม่ยอมไปไหนยังคงจับกลุ่มกันที่หน้าประตูศูนย์ฝึกตำรวจนครบาลบางเขนนั่นเอง ใกล้เที่ยง กรรมการศูนย์ที่เจรจากับรัฐบาลเพิ่งออกจากห้องประชุม ไล่เลี่ยกับเวลาที่โฆษกบนเวทีอภิปรายที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ประกาศเคลื่อนขบวน
แล้วเขาก็จัดริ้วขบวนใช่ไหมที่เป็นธงศาสนาธงชาติมีพระบรมฉายาลักษณ์ ซึ่งจะทำให้มันฮึกเหิม เราก็ยังไม่ทิ้งชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
เขาจะมีแจก พวกกาดเนี่ยจะได้ที่ผมได้นะผมจำได้ผมได้ไม้มะขามรุ่นประมาณสักแค่นี้ แล้วก็ ถุงพลาสติกใบใหญ่ สำหรับคลุมผมไอ้คลุมหน้าเวลาเจอแก๊สน้ำตาเราก็ใส่เอาไว้อย่างเงี้ย ถ้าเจอแก๊สน้ำตาก็ดึงลง
เขาตั้งกระบวนแล้วก็ไปกับเขาอะใช่ไหม ก็ไปไหนมาบอก ก็เข้าเฝ้าในหลวง แต่ตรงตอนนั้นจะพูดทำนองนี้หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเพราะว่า แต่ว่าทำนองว่าไปอย่างเงี้ยก็คงจะไปเข้าเฝ้าในหลวง
มีตอนเช้าเขาบอกว่าให้ไปที่วังสวนจิต
ไม่ได้ยินนะ ไม่ได้ยินแต่คิดว่า แรกๆเนี่ยจะรวมกันที่ พระบรมลานพระบรมรูปทรงม้า เพราะว่ามันก็ใกล้ สวนลื่นด้วยไปพักกำลังก่อนแล้วก็ดูว่า รัฐบาล จะตอบมายังไง
ไปถวาย อะไรเขาเรียกพูดอะไรเนาะ
เขาก็พูดเหมือนประมาณว่า ขอพึ่งพระบารมีอ่ะ ประมาณนั้นนะประมาณนั้นนะ
ที่ผมได้ยินคืออย่างนั้น เราความรู้สึกตัวเองก็เป็นอย่างนั้นมันจะไปกันแล้วไปสวนจิตใจที่ไปก็ไปเรื่องนี้นะจะไปเนี่ยแหละ จะไปเฝ้าเนี่ย
ผมว่าที่เราประท้วงเราไม่ได้นึกถึงพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวเลยนึกถึงแต่ว่าไล่รัฐบาลออกไปเท่านั้นแหละ แต่ถ้ามีปัญหาต้องพึ่งท่านแน่นอน
คลื่นมหาชนทยอยออกจากประตูมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ด้านสะพานพระปิ่นเกล้าอย่างเชื่องช้า
ช่วงที่ออกมาเนี่ยเขาก็ให้เป็นกาด คือพวกผมเป็นหน่วยฟันเฟือง ช่างกลสยามเนี่ยทั้งโรงเรียนเลย เพราะว่าช่างกลสยามสมัยก่อนเนี่ยชื่อเนี่ย ชื่อโรงเรียนเนี่ยปักว่าชกส แต่ละตัวอักษรเนี่ยจะมีเฟืองอยู่ข้างนอก เขาเอาสัญลักษณ์เนี้ยไปตั้งเป็นหน่วยฟันเฟือง เขาหมายถึงพวกช่างกลทั้งหมด แต่ว่าเขาตั้งชื่อว่าหน่วยฟันเฟือง โดยเห็นโลโก้อันเนี้ยเขาเลยเอาไปตั้ง
ผมจะอยู่ที่รามอยู่วันหนึ่งนะแล้วพอรวมตัวกันเสร็จวันรุ่งขึ้นก็ถึงได้ไปที่ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยก่อนนะฮะแล้วก็เดินไปที่ โรงแรม รัตนโกสินทร์นะพอเดินไปถึง ใกล้ๆจะถึงหน้าโรงแรมก็มี ขบวนของนักศึกษาธรรมศาสตร์เริ่มออกมานะฮะ
บ่าย 2:30 แล้ว แต่ท้ายขบวนยังไม่หมดจากสนามฟุตบอลมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
คนเยอะมากเลยนะคนเรียกว่าถนนลาดเนินหันหน้าไปทาง พระปิ่นเกล้าเนี่ย ไม่มีพื้นที่ยืนอ่ะแล้วก็หันหน้าไปทางผ่านฟ้าเนี่ยก็ไม่มีที่ยืนนะเห็นแต่ธงวิวๆเลยนะแล้วขึ้นไปถ่ายรูปเดินขนาดเดินไหลไปเองเลยยิ่งกว่าสงกรานต์อีกอ่ะไม่มีที่คานเลยอ่ะพูดไง <laughs> มันเบียดจนแบบหัวชนหัวเลยอ่ะ
ราวบ่าย 3:30 ท้ายขบวนจึงออกจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์จนหมด โดยมีต้นขบวนอยู่บริเวณกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
นักเรียนช่างกลเนี่ยเขาจะอยู่กลุ่มหนึ่งรักษาธรรมศาสตร์ไว้เพราะว่าถ้าเผื่อเกิดเหตุการณ์อะไรเราอาจจะหนีกลับเข้ามาธรรมศาสตร์อีกครั้งหนึ่งเขาก็เป็นหน่วยรักษาความปลอดภัยหน้าประตู
สมบูรณ์แบบมากคือพลังมันมาเองอ่ะ มันไม่ต้องมีใครไปปลุกไป อะไรไม่ต้องอ่ะ
ในความตอนนั้น เคยคิดว่าคิดแค่ว่าเนี่ยเราสู้อย่างเงี้ยคนเยอะๆอย่างเงี้ยเขาต้องยอม
ผมคิดว่ามันคนโดนกดดันนะโดนกด แล้วมันไอ้กลุ่มที่มีอำนาจเนี่ย มันก็ค่อนข้างที่จะ เหลืองมากเกินไป
เพราะฉะนั้นกระแสคิดตรงนี้มันก็บ่มเพาะมันก็เลยเกิดปะทุเพียงแต่สถานการณ์ในการจับ13นักศึกษาก็เป็นกระแสจุดหนึ่งทำให้ประชาชนมันตื่นตัว เข้ามารวมตัวกันมากขึ้น
สื่อสาร เขาไม่มีแต่คนมันมหาศาลขนาดนั้น เลยเขียนคำว่าประวัติศาสตร์ได้
ส่วนกลางของขบวนหยุดอยู่บริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย และยึดเป็นศูนย์บัญชาการชั่วคราว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชานุญาตให้คณะผู้แทนศูนย์เข้าเฝ้าเมื่อเวลา 16:20 น.หลังจากตัวแทนศูนย์ได้กราบบังคมทูลถวายรายงานข้อตกลงทั้งหมดที่ได้เจรจากับรัฐบาลแล้ว จึงมีพระราชกระแสรับสั่งว่า ทางรัฐบาลได้โอนอ่อนผ่อนตามมากแล้วก็ขอให้คิดและพิจารณาให้ดีว่าควรปฏิบัติอย่างไร ทั้งได้พระราชทานพระบรมราโชวาทแก่ผู้ชุมนุมด้วย หลังจากนั้น คณะกรรมการศูนย์จึงแบ่งงานกันเป็น3กลุ่ม คือกลุ่มหนึ่ง กลับไปลงนามในสัญญากับรัฐบาลที่สวนรื่นฤดี กลุ่มหนึ่งเข้าชี้แจงกับกลุ่มผู้ชุมนุม อีกกลุ่มหนึ่งรอรับพระบรมราโชวาท ซึ่งศาสตราจารย์สัญญา กำลังเรียบเรียงก่อนประกาศแก่มวลชนต่อไป เวลาไล่เลี่ยกันนั้น มวลชนเรือนแสนทั้งที่ชุมนุมต่อเนื่องมาหลายวัน และที่เพิ่งเข้ามาสมทบ กำลังรอคอยคำตอบอยู่บนถนนราชดำเนิน
พอ5 โมงเย็นไม่มีคำตอบจากรัฐบาลขบวนขึ้นต่อไปอีกฮะ เคลื่อนต่อไปที่ลานพระบรมรูปทรงม้าซึ่งตอนนั้นแล้วประชาชนเนี่ยเริ่มเข้ามาร่วมขบวนมากขึ้นมากขึ้น
เกือบ6 โมงเย็น 17:40 น.นายกนกวงตระหง่าน รองเลขาธิการศูนย์ได้ชี้แจงที่รถบัญชาการซึ่งเคลื่อนอยู่บริเวณหน้าทบวงมหาวิทยาลัย ถึงข้อตกลงที่รัฐบาลยอมปล่อย 13 ผู้ต้องหา และพร้อมให้มีรัฐธรรมนูญภายในเดือนตุลาคมปีถัดไป เพียงแต่กำลังอยู่ระหว่างการลงนามในสัญญาเท่านั้น
เขาบอกว่า ขบวนของ คือทางฝ่ายรัฐบาลเนี่ยนะฮะยอมแล้วยอมจำนนยอมปล่อยทั้ง13คนโดยไม่มีเงื่อนไขอยู่ในสถานที่นั้นประมาณสัก2 ทุ่ม แล้วก็กลับบ้าน
กรรมการศูนย์ที่ไปทำสัญญากับรัฐบาล ออกจากสวนรื่นฤดีเมื่อเวลาราว 18:30 น.กรรมการส่วนใหญ่กลับไปสวนจิตรลดาเพื่อขอให้ศาสตราจารย์สัญญาธรรมศักดิ์ลงนามในสัญญาในฐานะพยาน ส่วนนายสมบัติธำรงธัญวงศ์แยกตัวไปรับผู้ต้องหาหน้าโรงเรียนพลตำรวจบางเขน และเดินทางไปยังจุดนัดพบที่ร้านสอนแดง แต่คลาดกัน เนื่องจากรถบัญชาการได้เคลื่อนไปหยุดบริเวณสะพานมัฆวานรังสรรค์แล้ว เวลา 20 นาฬิกา สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย ออกแถลงการปล่อยตัวผู้ที่ถูกจับกุมทั้ง 13 คน โดยให้สลายการชุมนุม แล้วรัฐบาลจะให้มีรัฐธรรมนูญภายในเดือนตุลาคมปีหน้า ราว 3 ทุ่มครึ่ง นายสมบัติตามมาทันรถของศูนย์คันหนึ่ง จึงประกาศแจ้งแก่ฝูงชนถึงสัญญาทั้งหมดที่ตกลงกับรัฐบาล
คือตอนนั้นการสื่อสารมันก็ไม่เหมือนสมัยก่อน สมัยนี้เราก็รู้มั่งไม่รู้มั่ง บางทีก็ไม่ได้ยินบางทีก็มีคนมาบอก ถ้าช่วงอยู่ใกล้จะรู้จะเอาไงแต่ช่วงอยู่ห่างก็เดินตามกันไปไม่มีอะไร
ก็ปากต่อปากเฮกันเฮเหมือนคลื่นอ่ะเหมือน wave อ่ะเล่น wave อ่ะ ใช่ไหมแล้วมาอะไรล่ะ <laughs>
แต่ที่บอกว่าปล่อยตัว13กบฏแล้วเนี่ยแล้วก็รัฐบาลยอมแพ้เนี่ย มันก็มีการชโยโห่ร้องกันนะว่าโอเคแล้วแล้วก็จะกลับแล้ว
ไม่เชื่อ ไม่เชื่อ เพราะว่า จากที่เราฟังทุกเรื่องจากพฤติกรรมต่างๆที่ผมบอกว่าจิตวิทยามวลชนเขาดีไง พวกม็อบทุกคนเนี่ยเข้าใจหมดรู้หมดรู้ความเคลื่อนไหวหมดทุกอย่าง เพราะฉะนั้นทุกคนก็คิดเหมือนกันว่ามึงอย่ามาเหลี่ยมเลย ยังไงมึงต้องไปอ่ะมึงต้องไปให้ได้กูไม่เอาแค่นี้ พวกเราไม่ยอมแล้วไง
ตอนแรกๆที่เราชุมนุมกันในมหาวิทยาลัยนะเราก็จะฟังจากไอ้ผู้นำนักศึกษา นะแล้วพอเสร็จแล้วพอการเริ่มเคลื่อนขบวนกันออกมาเนี่ยเราก็จะ ฟังเอาละตอนนั้นมันไอ้เสียงเสริงอะไรมันก็คงจะไม่ชัดเจนแล้ววิธีการสื่อสารก็คือฟังจากคำบอกเล่าของแต่ละคน นะว่าไอ้คนนั้นก็มาเฮ้ยถ้าเกิดอย่างนั้นคนนี้ตอนนี้เกิดตรงนั้นตรงนี้อะไรกันมันก็กลายเป็นว่า มันไม่มีผู้นำเหมือนปัจจุบันนี้ มันกลายเป็นว่ากลายเป็นกลุ่มบางทีมันแตกย่อยออกไปเป็นกลุ่มเล็กๆออกไป
ใครก็ตามที่นำมวลชนได้เนี่ย โอ้โหยิ่งกว่าขี่เสืออีกถูกผมคิดว่าอารมณ์ของคนที่เข้าร่วมเนี่ยอาจจะไปถึงขั้นที่ไม่พอใจรัฐบาลแล้วเขาเรียกว่ากระแสของการประท้วงมันจะนำพาไปสู่การล้มรัฐบาล
คือจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ตรง13คนเนี่ยน่าจะเป็นข้อเจรจาต่อรองของแกนนำแต่ถ้าเรื่องของม็อบเนี่ย ไอ้3คนนี้อยู่ไม่ได้ คือพลังมันไปถึงขนาดนั้นแล้ว มันฉุดไม่อยู่แล้วฮะคือต่อให้คุณปล่อยมา13คน ต่อให้คุณร่างรัฐธรรมนูญวันพรุ่งนี้คุณก็อยู่ไม่ได้ ความคิดของพวกเราขนาดนั้นน่ะ
อันนี้คือในนะขนาดนั้นจริงๆ
ใช่
เวลา 4 ทุ่ม กรมประชาสัมพันธ์ ออกแถลงการเตือนว่า เหตุการณ์คลี่คลายลงแล้วด้วยพระบารมี แต่ยังมีบุคคลที่ไม่ใช่นักศึกษาอภิปรายโจมตีรัฐบาลยุยงให้วุ่นวายต่อไป ทั้งเตือนผู้กล่าวร้ายอย่าให้สิ่งที่สงบแล้ววุ่นวายขึ้นอีก
คือถ้าในส่วนผู้ตามอย่างผมเนี่ยก็ตามกันไปอ่ะคราวนี้เวทีตอนนั้นมันเยอะนะมันมีหลายเวทีไม่ใช่เป็นเอกภาพเท่าไหร่นะมันมีหลายจุด มีหลายจุดอย่างคุณเสกสรรก็เวทีหนึ่งคุณสาวนีก็อยู่เวทีหนึ่งที่จำได้นะ แล้วก็มันจะมีหลายรถหลายคันที่ทำเป็นจุดเวทีอ่ะ คราวนี้ก็ไม่รู้เขาเป็นเอกภาพแค่ไหนอันนี้ไม่รู้เหมือนกัน
ราว 4 ทุ่ม 50 นาที คณะกรรมการศูนย์ประชุมกัน สรุปว่าต้องสลายมวลชนให้ได้ โดยลงความเห็นว่าจะขอรถกระจายเสียงจากกองทัพบก เพื่อใช้ประกาศข่าวแก่ที่ชุมนุม จึงเดินทางไปยังสวนรื่นฤดี ได้พบกับทหารตำรวจชั้นผู้ใหญ่หลายนาย ซึ่งมีนายตำรวจที่เข้าร่วมกับคณะล่าสัตว์ที่ทุ่งใหญ่นเรศวรรวมอยู่ด้วย ในระหว่างการเจรจา เสียงวิทยุประจำตัวของพลตำรวจโทประจวบสุนทรางกูรรายงานว่า ขณะนี้ฝูงชนได้เคลื่อนขบวนจากลานพระบรมรูปทรงม้า มุ่งหน้าไปยังสวนจิตรลดาด้านถนนพระราม 5แล้ว